ที่ผู้ชายมาตื่นเต้นกับผู้หญิงสักคนหนึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเขา ชินกับที่บ้านเขาแล้วเขาอยู่กันมาห้าปีแล้วสิบปีแล้วเขาก็หมดความตื่นเต้นกันแล้ว วันนี้เขาเพิ่งได้คุณแค่วันแรกสองวันแรกหรือเดือนแรกสองเดือนแรกเขายังมีความตื่นเต้นในร่างกายคุณนะคะเขายังแบบยังไม่ชินกับร่างกายคุณอะนะคะเอออันนั้นก็ตึงอันนี้ก็ฟิตอันนั้นก็อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เขายังแค่ไม่ชินเฉยๆพอเขาเอาไปเรื่อยๆเขาเกิดความชินพอเขาเกิดความชินนะคะเขาจะก็ก็คุณก็ไม่ต่างกับเมียที่บ้านแล้วนะคะจำไว้เลยนะคุณไม่ได้พิเศษอะไร แค่วันนี้ที่คุณดูพิเศษ คุณแค่ดูตื่นเต้นนะคะ คุณแค่ดูตื่นเต้นเอง เพราะว่าเมื่อไหร่เขาเลิกเลิกตื่นเต้นกับคุณนะคุณก็กลายเป็นของตายเหมือนเหมือนกัน คือเขาอยากมาหาเมื่อไหร่ก็มา ไม่อยากก็ไม่มา อยากเมื่อไหร่ถึงมา <laughs> ไม่อยากก็ไม่มาอ้างงานมั่งอ้างนู่นอ้างนี่อ้างสารพัดนะคะ แล้ววันหนึ่งพอคุณแบบทนไม่ได้คุณก็ไปเอง เขาก็ไม่เสียหายอะไร เพราะคุณไปเอง ถูกไหมพวกผู้ชายพวกนี้อยากทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ อยากเป็นสุภาพบุรุษ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ผมไม่ได้ทิ้งคุณนะ แต่คุณไม่อยู่เอง ผมยุ่งเรื่องงานมากเลยนะ แต่คุณไม่ไม่อยู่ตรงนี้เองจำไว้นะคะ ผู้หญิงทุกคนคิดว่าอย่างเงี้ย รักเขาแล้วนะ่ะ ก็ยอมเขานะคะ ยอมเขาเพราะอะไรคะ เพราะอยากได้เขามาแบบให้มาหาบ้าง ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากๆ ครูเห็นมาเยอะแล้วนะคะ หน้าที่การงานก็ดีนะคะ ดูน่าจะหาสามีดีๆได้ แต่หาไม่ได้เพราะอะไรคะ ไม่ศรัทธาตัวเอง ไม่รักตัวเอง แล้วก็ไม่เชื่อมั่นตัวเอง ว่าตัวเองจะมีความรักดีๆได้นะคะ ก็เลยยอมเป็นเหยื่อให้กับผู้ชายที่มักมากทางกามารมณ์เนาะ เออ เรียกว่า ดูดีหน่อยนะคะ แต่จริงๆข้างในคือเน่าเหมือนกันนะคะ ก็เลยง่ายๆว่าของปลอมกับของปลอมมันก็เจอกันตลอด เอาง่ายๆนะคะจำไว้นะคะ ถ้าเราเป็นของจริงจำไว้นะคะ เราเป็นของดีนะคะ วันนี้สามีเรามีคนอื่น เราก็กลับมาพัฒนาตัวเองนะคะ เรามาให้ตัวเองนะคะ มีคุณค่าจำไว้นะคะ ครูก็สอนเสมอนะคะ ว่าถ้ามันสุดจะทนนะคะ สุดจะทนทนไม่ได้จริงๆ ก็ไปป้ายหน้าลูก แต่ถ้ายังทนแล้วมีเป้าหมายร่วมกันว่าเฮ้ยคนนี้สามีเรา คนนี้พ่อของลูกเรานะคะ คนนี้เราจะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าไว้พูดคุยกันเรื่องเรื่องของลูก เรื่องของงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็จับมือกันให้แน่นๆ มีปัญหาใดๆ ก็ไม่สามารถพาคุณไปได้ที่ครูบอกนะคะ ถ้าคุณใช่นะคะ ช้างทั้งโขงก็ฉุดไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่ใช่ คุณช้างทั้งโขงก็ฉุดเขาไว้กลับมาไม่ได้เช่นกัน ถ้าเขาใช่กับคนคนนั้นปล่อยให้เขาไป เพราะเขาเป็นคู่กัน เราใช่กับใครเราก็ไปเป็นคู่ของคนนั้นนะคะ มีทุกคนเรียกว่าทุกคนมีคนของคุณรออยู่บนโลกใบนี้นะคะ ไม่ไม่ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ ที่ว่าเราจะไม่มีนะคะจำไว้นะคะเชื่อมั่นและศรัทธาตัวเองว่าเราเป็นของดีเช่นกันค่ะ